กลับมาแล้วครับ เราก็อยู่ในสภาพห้องที่ พังแหลก นะฮะ ดูนะฮะ เราจะที่นี่กันเถอะเดี๋ยวตาย เสียงอะไรหมอเงี้ยวเงี้ยว ครับเน่าแล้วนะ ไอ้นี่ก็เน่านะฮะ เดี่ยงเลย อ๋อช่วยชีวิต ไม่ไหวมั้ง โอ้ย โอ้ยตู้ ลงมาทับเละเลย เฮ้ยเอา ติด รีบไป อ๋อ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ ตายยัง
Why didn't they listen?
อ๋อยังนะ
We tried to warn them.
เขายังพูดได้ อยู่
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Gordon, you're alive.
เอ้ยอะไรอ่ะ
Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out.
Head crab this is a head crab head crab yeah
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
yeah yeah yeah
You'll need me to activate the retinal scanners.
มาทักทายเรา ละ มาดิมาดิมาดิเพื่อน
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
นะ ฮะ มาทักทายเรา ด้วย ไป
I certainly hope you know what you're doing.
เปิด อยู่นี้ yes โอ้ โอ้ปลายล่วง โอ้ไฟฟ้าครับ โอเคไปละ <coughs> พี่ไม่ตามมาเหรอครับพี่ เอาไปแล้วครับผมไม่อยู่กับพี่แล้วครับ โอ้ยแฮกแคปมาใช่ไหมใช่ ดี ตัวเลเซอร์มา ตัวเลเซอร์อีกแล้ว นี่ฮะ <coughs> มันมองไม่เห็นสงสัยเกมไม่ดีมั้งไม่รู้ดิอุ้ย อุ้ยเกือบตัวขาดเลยเนี่ย โอเคช่างมัน ถือซะว่าเรามีแล้วแล้วกัน นี่ อ๋อ เอาเน่าเฮีย บายบาย <laughs> แฉลงเราล่องหนนะฮะ คือ เนี่ย เมาเกาะ15นะครับเรามี แฉลงล่องหนนะ <laughs> ขออภัยด้วยมาเป็นความผิดพลาดในเกม ที่ผมมีอยู่ นะฮะ โอ้ยยิงกูทำไมเฮีย
Jim! Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
ไม่รู้ เอ้า แน่ดูเห็นไหมเจ๋งผมเจ๋ง ป่ะ
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
ผมใช้อาวุธล่องหนได้ดูคุณดู
Our luck has to change sooner or later.
นี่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  กูเจ๋งเว้ย เฮ้ยไหม นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ผมเจ๋งผมมีอาวุธล่องหนฮ่าฮ่า เกลียนละ มาทางนี้ดีกว่า เยี่ยมหมดละ เฮ้ยที่เราทำแตก ตีตัวแม่งเลย
I don't know if we should go any further. This doesn't look right.
ใช่ เรากดน้ำเอาเลือดได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง หมดแล้วทิ้ง ไป กันต่อไปกันต่อไปกันต่อ อ๋อ โอ้กระสุนแต่เรายังไม่ได้ปืนเลย ในนี้เพิ่มอ๋อเฟอร์เดต เยี่ยม พังครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีแฉลงแล้วนะฮะแต่มองไม่เห็นนะฮะ นี่ตัวเกมมันเป็นอะไรไปสักอย่างเลยแหละ ก็ให้จำไปด้วยว่าผมถือมันอยู่นะฮะนี่ ได้ยินเสียงป่ะ โอเค ยาม คุณยาม เอาไอ้หาไม่ตามมาละ ช่างมันนะฮะโย เจ๋งว่ะ save ไปก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน คำนี้คุ้นๆนะประโยคนี้คุ้นๆนะ ไปละครับไปละครับ เงี้ยว อ๋อด็อกเตอร์โอ้ ไอ้เอาตู้ทับเลยอ่าฮะกูเก่งกูเก่งอ้ว ตายตายห่า เข้าก็ไม่ได้ กระจกนี่โคตรทนเลย อะไรเนี่ย อุ้ย โหดิ้นเดียวๆเลย คนนี้ตายแล้วนี่มันดิ้นเดียวๆอะไรไม่รู้นี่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  ตายคาเก้าอี้เลย นี่ ทุบป้าย ทุบบอร์ด ทุบคอมพิวเตอร์ ทุบให้หมดทำลายหลักฐาน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไปกันเถอะ อะไรใครยิงอะไร อ๋อตายซะละ save แล้วไปต่อ ตอนนี้เราได้ปืนแล้วนะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค โอเคขอแก้แป๊บนึง ไม่ขึ้นเนี่ย เอาใหม่ทีดิเอา
Really? You'd still be alive.
ผมก็งงว่าทำไมมัน ขึ้น ไม่มีปืนขึ้นมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ฮะใครรู้บ้างเนี่ยทำไมปืนหาย ผมงงนะเนี่ย
Glad to oblige a fellow scientist.
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหชิ้นเนื้อไปละไปละไปอยู่ละ
I predicted all of this, you know.
จีแมน
All of it.
โอ้ Oh no อ้าวเก็บ ทบ ได้แค่นี้แหละครับ ไป ซะ
You still say there's nothing to chaos theory?
ตอนสัก chapter หนึ่งนะครับเพราะว่า chapter 2เดี๋ยวผมก็ทาง น่าจะได้อยู่
Well, the dimensional breach is definitely transmitting organic matter.
ตอนทนดูไป หนึ่ง chapter ก่อน ไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ย ผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่างนี่ไง ไป
Yes, let's go.
มานี่
I hope those people in the Lambda lab can get this under control.
นี่ เอามาเปิดประตูตรงนี้นะฮะ ได้กระสุน ได้เลือด แล้วก็ระเบิด
Who is responsible for this mess?
ผมไม่ใช้ ผมใช้ปืนด้วยกัน จ้ะ ขอโทษด้วยนะฮะ อันนี้ขออภัยจริงๆต้องทนดูไปก่อน
I'll wait. With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
ตามมาตาม มา ไปไหนต่อวะ ทางนี้เหรอมันนี่มันทางเก่า <laughs> เคทางนี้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  เปิดไม่ได้ เอา ปึ้ง โอ้โอ้โอ้ประตูประตูประตู ฮ่าฮ่า เดี่ยงไปซะ แล้วกูก็จะเอากระสุน เฮ้ย อุ้ยอุ้ย โอเค เอาพี่ไปทำอะไรอยู่เนี่ยพี่ ช่างแม่ม เอา พี่ไปดันถังทำไมครับเนี่ย โอเคไม่มี